สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้คือการพิมพ์แบบภงด.1นะคะ แบบติดตั้งโปรแกรม Crystal Report แล้วนะคะ ไปที่เมนูเงินเดือนนะคะ เข้าที่ รายงานติดต่อข้างนอกค่ะ เลือกเมนูแบบยื่นรายการภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย วงเล็บภงด.1ค่ะ โค้ดก็คือ PHTAXM นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ไปที่บรรทัดเลือกเดือนปีที่พิมพ์รายงานนะคะ เปลี่ยนเป็นเดือน 2 ค่ะ คือ 02 นะคะ 2558 ค่ะ ระบุวันที่จ่ายเงินเดือนนะคะ คือวันที่ 28 ค่ะ เดือน 2 นะคะ 2558 ค่ะ ระบุวันนำส่งนะคะ ก็คือวันที่ 7 ค่ะ เดือน 3 นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ จากนี้ก็จะได้ภงด.1เรียบร้อยแล้วนะคะ กด F10 เพื่อออกค่ะ คลิก Cancel ค่ะ จากนั้นไปที่เมนูใบแนบภงด.1นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ไปที่บรรทัดเลือกเดือนนะคะ ก็คือเป็นเดือน 2 ค่ะ 2558 นะคะ แล้วก็วันที่ระบุจ่ายเงินเดือนจะเป็นวันที่ 28 เดือน 2 นะคะ วันที่นำส่งนะคะ ก็คือวันที่ 7 เดือน 3 ค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นก็จะได้ใบแนบภงด.1นะคะ สำหรับการพิมพ์แบบภงด.1และใบแนบภงด.1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ